ชุดควงเสาเนี่ยมันต้องมีตัวเอกนะคนที่
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
คนที่ควงโอ้โห
แน่นอนต้องมีค่ะ ดังที่สุดในพัทยาเลยค่ะ
ใครเลย ใครจ๊ะ
อีเนี่ยค่ะ เนี่ยตัวควงเลยค่ะ
โอ้ รุ่นนี้จะควงไหวอะเนี่ย
กูไม่ไหวแล้วนะ มึงก็ปั้นกูจังเลย
เออให้จับได้ค่าตัวควงเลยค่ะเนี่ยควงนี่ขนาดแถวแถวบ้านนะ
ตัวควงเลย ทำไม
ควงนี่เสาไฟล้มหมดเลย
แสดงว่ากำลังเยอะควงเสาไฟฟ้าล้มหมดเลย
ไม่ใช่พายุเข้า
บูจะมาคุยทำไม
เนี่ยควงจริง
ก็คุยให้รู้ควงฮะ
จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวปรึกษาหารือก่อนค่ะ
พ่อ
ตาม
มา
กูนี่
สบายเลย
พ่อกูนี่ควงคนเดียว
มา มา
นี่ไอ้นี่ควงสองคนเลยนะ
มาประชุมประชุมประชุมก่อนเธอเร็วเข้า
ไปเร็วประชุมเพลิงกันเลย
ประชุมลับ
รูปร่างนี้ประชุมเพลิงเหอะ
ไวๆเข้า
เอาไงอีกอะ
เธอน่ะเหมือนเฮมา
เหมา
เออ
อย่าแก้วยังไม่หลับเลยแกมึงยัง
ยังยังยัง
เอาแบบหนังแขกเลย
แกมานอนหน้าโรงเกคืน
คนเขากำลัง สนใจใช่ไหม
เออ
เราก็เอาแบบหนังอะไร
เฮ้ย ไอ้เทพ
ทำไม
เมื่อคืนวัดสะพานสูงคนลานเต็มลานวัด
อ่า
วันนี้มันกล้อมกล้อม
อืมเยอะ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 
เยอะเยอะ
ใช่
เยอะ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 จริง
มีอีนั่นมางานประจำปี
นี่มันเข้ามาลึก
ใช่
อืม
น่าน่ากลัวอยู่ที่สอนรามหมด
เยอะเยอะ อ่ะเอาไงเอาไง
นี่ มาสิเอาไงเอาแบบหนังอินเดีย
เอาไงอะ อย่างนี้เดียยังไงอะ
อ้าวก็พอพระเอกเห็นนางเอกก็ส่งเสียงร้องไปหานางเอกเลย
ส่งเสียงร้อง
พะเลินไงมีห้า
เพลงอินเดีย
ไม่ใช่หวยเพลง
ร้องเพลงแล้วก็วิ่งไปหานางเอก
เออ
พอจะถึงนางเอกพอนางเอกเห็นพระเอกนางเพชรนางเอกก็ต้องร้องเพลงรับ
ร้องรับ
แล้วมันมาข้างบนหรือข้างล่าง
เขาบอกว่าเพลง
บอกว่าเพลงอินเดีย
แล้วสองทางนี้เขาไว้ทำไมขยับ
เอาไว้เดินมาให้รางวัล
โอ้
นะ
เออ
พอพอไปถึงนางเอก
ยังไงต่อ
นางเอกก็พอจะจับมือนางเอกนางเอกสะบัดมือพิ้ง
ทิป
แล้วก็วิ่งไปที่ตีนเขาพระเอกก็ร้องเพลงวิ่งไปตีนเขาตามนางเอกไปพอจะถึงนางเอกนางเอกก็วิ่งจากตีนเขาขึ้นมาบนยอดเขาพระเอกก็ร้องเพลงง้อนางเอกแล้วก็วิ่งตามขึ้นไป
ตีนเขา เออ เออ เออ
พอจะถึงนางเอกนางเอกก็หนีวิ่งวนต้นไม้สามรอบพระเอกก็วิ่งตามสามรอบพอจะมาจับมือนางเอกสะบัดมือแล้วก็วิ่งมาที่หน้าผาพระเอกร้องเพลงอ้อนวอนแล้วตามมาที่หน้าผา
สามรอบ เออ เออ
นางเอกกิ้งจากหน้าผามาตีนเขาพระเอกก็วิ่งมาแล้วมาจับมือมากอดกันตรงตีนเขาดีกัน
เออ
ใครเป็นนางเอก
ก็เธอไง
หนีพระเอกขึ้นเขา
เออ
วนต้นไม้สามรอบ
สามรอบ
กลิ้งมาจากยอดเขา
มาตีนเขา
ลงมาดีกับตีนเขา
มาดีกันตรงนั้น
บอกพระเอกด้วย
ทำไมล่ะหน้าปลายเขาให้เธอเต้น
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เออ
บอกพระเอกว่าอะไรอ่ะ
บอกพระเอกด้วยไม่ต้องมารอกูตีนเขาแล้วอยู่บนเขานะกูตายตั้งแต่วนต้นไม้แล้วเฮียงอนอะไรนักหนา
เอาเขาต้องงอนสิ
เออ
เออเธอและฉันรักวันเติมวัน
เฮ้ยเฮ้ย
สุขสุดรำพันรักกันจนตายถ้าหากว่าเธอและฉัน
เสียงปรบมือให้พระยนต์เลยครับ
ความคิดผูกมันมันหมายก็อย่าทำร้ายรักลงกลางคล เฮ้ เศร้า เราทั้งสองนั้นต้องไกลกัน ตลอดชีวันคงเศร้าจนตายลา ลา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 
เฮ้เฮ้
ลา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  เธอมองดวงตาสิ เธอมองดวงใจสิ ดวงตาดวงใจ
หมาจะกัดพวกกูเหรอ
ของฉันมี ความหมาย มอบใจและกายไว้เพียงตัวเธอ
พระองค์ท่านเป็นไงบ้างพี่ค่ะสนุกไหมพี่ค่ะ
ชอบตัวเอกมาก
ไม่เคยละเมอเพ้อมองใครใคร
รูปร่างเหมือนไหมค่ะ
ลา
รูปร่างเหมือนแน่นอน
ลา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  ลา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 
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นน้องอย่าขยับเฉยๆอย่าอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับโอ้โห
เป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นไร
ขึ้นเป็นลำเลย
ตะคริวบ้าเลยขึ้นสองลูกเลยอะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟาดในกระเป๋าเลยเดี๋ยวฟาดเลยอีเวนกูให้เต้นหนังให้เต้นหนังอีเดีย
เอาไง ทำ ทำไมอะ
เต้นแม่งยังก็เปรตวัดไผ่ลงงัวนน
กูว่าเมื่อกี้ตอนเธอมองดวงตาสิเหมือนหมาจะกินพวกเราอะ
อะไร
เอ๊ะ
ทำไม
เหลืองขาเส้นไม่กลับแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวมันจับได้ตั้งดีๆ
เอาเต้นต่อเลย
ละ ไม่มีอะไรค่ะ
มีอะไร
ลา
เชิญต่อเลย
ไหม
รับรางวัล
เอารางวัล
ลา
รับรางวัล
ด้วยครับ
จ้ะฮะฮะ
ลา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 
พระองค์ พระองค์ท่านเชิญเสด็จพระยาเอาเฮ้ยมา
เออเออสิ
กูชอบตัวเอกว่ะ
แบ่งให้ เธอเรงเก
เยี่ยมจริงๆ
พระเอกเป็นไงพี่ครับ
เธอเรงเก
สวยซะด้วยพี่ค่ะ
แบ่งนายี
ใครคิดเนื้อเพลง
เทลากาจีนาแบ่งนายี
ไม่งามมาก
เออเออ
สวยจริงพี่ค่ะ
สง่างามมากเลยแม่นาง
สิ วนายี
เออ พระบาท
เธอเรงเก
ไปแล้วพี่ค่ะ
พวกมันหนีไปหมดแล้วพระองค์
เธอเรงเก
จับไอ้นกต่อไว้
เฮ้ย
เบิดนายี
รอไว้
อย่าให้หนีไปได้ กล้ามาหลอกกูเหรอ จะไปไหนล่ะ ตายแน่ ถลักไว้ถลักไว้ คุมไว้ แม่ ระวังบินระวังบิน ทหารจัดการฆ่าเลย
อะไรเนี่ย
อะไรพ่อ
ใครวะทำไมอ่ะ
ใครอะไรพ่อ
พ่อใครทำไมอ่ะ
ใครตะโกนว่าผีเต้น
เฮ้ย
เออ
ใครพูดอะไรเมื่อกี้
ใครล่ะ
เอออย่าตะโกนแบบนี้จะเต้นให้กับบุญแล้วเนี่ย
อย่าหยอกล้อกันนะครับ
เขาแย่เล่นเปล่า
กูมีที่แย่เหรอ
เฮ้ยใจเย็น
เออ
อย่าอย่าอย่าแกล้งอย่าว่านะครับ
เอออย่าแกล้งกันสิ
เขาเต็มที่นะครับ
เล่นให้กันสิบุญโลกโขแล้ว
ครับ
เอออย่าอย่าอย่าลิเกกำลังเล่นอย่าพูดอย่างนี้ครับผมเออพูดอย่างนี้ก็
อย่าพูดอย่างนี้นะครับ เป็นไง
อยู่อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ
ก็หนีสิเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยจับตัวมาจับตัวมา
หนีไปแล้ว
คุณพระคุณเจ้า
พระเจ้าค่ะ
คุ้มครองพกาวลี แล้วก็สุริยาได้เถิดขอให้รอดปลอดภัย พาพกาวลีกลับมาให้ได้
รอเพียง รอเพียงข่าวศึกไม่รู้ว่าน้องชายกับฉันทำสำเร็จหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
มั่นใจฝีมือน้องเจ้าหรือเปล่า
แต่ก็ฉันมั่นใจพระเจ้าค่ะ ว่าทำสำเร็จแน่นอน
มาที่องค์หญิง ก็หม่อมฉันมีความในใจ ที่เก็บไว้ในใจอยากจะสารภาพกับองค์หญิง เห็นไหมพระเจ้าค่ะประชาชนรอการกลับมาขององค์หญิงยิ้มต้อนรับกันเต็มเลย ในเมื่อวันนี้เป็นโอกาสที่ดีก็หม่อมฉันอยากจะสารภาพกับองค์หญิงว่าจริงๆแล้วก้าหม่อมฉัน ปล่อยปล่อยกูมึงเป็นใครเนี่ย มึงบอกว่ามึงแฝงว่ามึงต้องการคนเกิดวันอะไร
กูไม่ใช่ผีแม่ไม้
มึงเป็นใครเนี่ย
อ้าว เมียหมอปลา มา
เอาแล้วองค์หญิงไปไหนมาเนี่ย
แล้วฉุดขวด รูปร่างอย่างนี้ยังไม่เลือก
เขาไม่ได้จะเอาตัวเองเลยนั่นเขาจะเอาคนโน้น
อ้าวใครจะเอาพูดไปเนี่ย
ไม่ไม่ใช่จะดึงตัวเอง
ฉุดมาไหมฉุดก็มาไหม
เขาจะดึงคนโน้นนั่น
อ้าวแล้วทำไมมาฉุดเขาเล่า
ก็ไม่ได้แงะไปดูก็รีบออกมาเนี่ย หันไปก็คว้าเลยตอนแรกเห็นยืนอยู่ใกล้ๆกันก็ไม่ได้ดู
แสดงว่าฉุดผิดฉุดถูก
นั่นแหละ
เพราะรูปร่าง
อืม
เออเถอะ
ใกล้เคียง
รูปร่าง เจียมไว้มั่งเจียมไว้มั่ง เฮ้ยพระเอกยังฉุดผิด รูปร่างเชี่ย อยากสวยยังเรียนไหม
ใช่ ฉันอยากสวยเหมือนเธออะ
เดี๋ยวจะแนะนำให้เจี๊ยบ
ทำยังไงเหรอ
อยากสวยต้องรู้จักโรงพยาบาลยันฮีไหม
รู้จักจ้า
เข้าโรงพยาบาลยันฮีเลย
เหรอ
เขารับทำศัลยกรรมทุกส่วนสัตว์อยากทำหน้าผากอยากทำดั้งดั้งอยากทำคางอยากทำคิ้ว
อืม
เขาทำให้ได้ทั้งหมดเลยเขาทำตั้งแต่หน้ายันฮีเลย
ฮะ ทำอะไรอ่ะ
ไปทำหน้าที่ยันฮี
โรงพยาบาลโอเค
เออ จำได้ไหม
จ้าจำได้จ้า
อยากสวยตรงไหนอยากสวยทุกส่วนสัตว์ไปโรงพยาบาลยันฮี
จ้า
ทำให้ทั้งหมดตั้งแต่หน้ายันฮีเลย
ฮะ ทำอะไรเนี่ย
เอ๊ะมึงจะเอาตั้งแต่ฮียันหน้าไง โรงพยาบาลยันฮี
โรงพยาบาลทันทีเขารับศัลยกรรมตกแต่งความงามเสริมความงาม
ใช่ ใช่
ใครอยากจะทำทำได้เลยแต่ห้ามทำอยู่อย่างเดียว
อะไร
ห้ามคลอดลูก
โอ้คลอดลูก
คลอดไม่ออกหรอก
กูเชื่อ
ทำไมอ่ะ
เพราะเขายันฮีไว้
<laughs> ทะลึ่งว่ามึงจะไปแล้วองค์หญิงเชิญช่องไหน มึงอย่ามาทะลึ่งกับกูนะ
องค์หญิงมีลูกอย่าไปยันฮีนะ
มาแล้วพระเจ้าค่ะ
ถอยบังคมเพคะเสด็จพี่
กาวลี
องค์หญิงผมมาแล้วพี่
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
เป็นอะไรหรือเปล่ามันทำร้ายเจ้าบ้างหรือเปล่า
หม่อมฉันไม่เป็นอะไรเลยเพคะ
ขวัญเอ้ยขวัญมานะน้องนะกลับคืนสู่แผ่นดินแล้วเดี๋ยวพี่จะจัดพิธีฉลองรับขวัญเจ้า
บอกแล้วครับน้องกับฉันเก่งพระเจ้าค่ะ
ขอบใจเจ้ามากสุริยา
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
ฝีมือคงไม่ผิดกับพี่ชายเจ้าจริงๆ ความดีความชอบครั้งนี้ข้าพเจ้าจะไม่ลืมเลือนและดังที่ข้าพเจ้าดำรัสเข้าไว้นำตัวพกาวลีน้องสาวข้าพเจ้ากลับคืนมาได้แล้วจะขออะไรเว้นไว้แต่ดาวกับเดือนที่ข้าให้เจ้าไม่ได้นอกนั้นจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอได้หมดเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่
สิ่งที่กระหม่อมฉันสุริยาอยากจะขอนั่นคืออยากจะขอขันหมากเพื่อไปแต่งงานพระเจ้าค่ะ
สุริยา
บ้า วัยรุ่นเดี๋ยวนี้นี่มันแทบจะตามไม่ทันจริงๆเชียว
พระเจ้าค่ะ
ขอขันหมากจะไปแต่งงาน
รีบพระเจ้าค่ะ
หืม
พระองค์ท่านยิ้มอะไรพระเจ้าค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าเพคะ
สุริยา
พระเจ้าค่ะ
ไอ้เรื่องนั้นนะไม่มีปัญหาเลยข้าพเจ้าพร้อมจะยกให้
พระเจ้าค่ะ
แต่ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ
พระเจ้าค่ะ
คือแค่เรียกว่าข้าพเจ้าอยากรู้อยากรู้
อยาก
ไปแต่งสาวที่ไหนกันนะบ้านเหนือบ้านใต้
เสด็จพี่
พี่ แถวบ้านเราเนี่ยถามเรื่องคนอื่นเขาไม่เรียกอยากรู้เฮ
เขาแค่ เออ จะ
เขาเรียกอะไรล่ะแถวบ้านอ่ะ
จะจะพูดว่าเสื่อมก็เจ้า
ขุนนรงค์
ก็เจ้าค่ะ
ข้าได้ยินนะ
เอาแต่คิดว่า
ไม่กินเผือกไม่กินเผือก
เปล่าไม่ มองมันมันมันเรื่องแถวบ้านพระเจ้าค่ะ
ต้อง ต้องบอกเหรอพระเจ้าค่ะ
อยากรู้ด้วย
อ่ะข้าพเจ้าอยากรู
บอกเข้าไป้บอกเข้าไป
ขันหมากที่กระหม่อมฉันจะขอเพื่อจะขอไปแต่งงานกับ เอ่อวันเพ็ญลูกสาวกำนันชิงพระเจ้าค่ะ
สุริยา เธอมีคนรักอยู่แล้วเหรอ เสด็จพี่เพคะ
องค์หญิงเป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
ว่าไง
หม่อมฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอทูลลาเข้าพักก่อนเพคะ
ไปพักผ่อนเถอะน้อง
องค์หญิง
องค์หญิง
ด้วยด้วยความที่ทั้งสองได้มั่นหมายกันไว้แล้วพระเจ้าค่ะ
องค์หญิง
เอาเป็นว่าตามนั้นก็แล้วกัน ขันหมากหลวงครั้งนี้ข้าพเจ้ายกให้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
เอ่อเชิญพระองค์เสด็จเป็นองค์ประธานด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ไม่รับปาก
เอา
เพราะตอนนี้งานการกิจการงานเมืองมันมากมายอาจจะยังสะสางไม่ทันถ้าทันก็จะไปก็แล้วกัน แต่จำไว้นะขุนณรงค์
พระเจ้าค่ะ
ขันหมากเอกเป็นของสำคัญ รู้กฎกติกาข้อบังคับการปฏิบัติตัวใช่ไหม หากท่านทำผิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ข้าพเจ้าไม่รับรองนะ
พระเจ้าค่ะพระองค์ไม่ไปจริงเหรอ
คนอะไร มีหมูให้กินไม่กินจะกินหน่อไม้หรือไง
หน่อไม้ใส่หมูไง
โหเลยพ่อ
ฮะ
โหโห
เฮ้ยหยุด ทั้งสองคนพี่น้องเลย
โอ้
เป็นอะไร
โห
แหม
โห
หยุด นี่ท้องพระโรงนะเนี่ยทหารเอกคู่พระไทยคู่อยู่ตรงนี้ไม่เกรงอกเกรงใจพระองค์ท่านก็เกรงใจเข้ามา
มันหึงแทนใครวะ
สองคนพี่น้อง
โห
มีหมูให้กินไม่กิน จะกินหน่อไม้หรือไงยะไปหงุดหงิด
เอ้า
ทั้งเมืองทั้งเมืองกูว่าทั้งเมืองทั้งเมืองไปเถอะพ่อ
เออ อยู่กันมาหลายปีเอาอีนี่เป็นตุ๊ดนะเนี่ย ไปแล้ว
ก๊อต ก๊อต อ้าวเห็นก๊อตไหมเนี่ย สายแล้วนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวใครจะมีใครแบกต้นกล้วยต้นอ้อยเนี่ยฉันกำลังกังวลเนี่ยเร็วๆเข้าเดี๋ยวเลยเลิกเลยยาม
ก๊อตจะไม่มาอีกเหรอ
ไปตามก๊อตมาเร็วๆเข้า
เฮ้ยธรรมดาก๊อตนี่ไม่ใช่คนผิดเวลานะเนี่ยธรรมดาต้องมาแล้วนะ
ก็ใช่สิ ทำไงดีวะเนี่ยเออโหเอ้ยแล้วจะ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 เริ่มเคลื่อนขบวนแล้ว
มึงไปดูที่ก๊อตกิน ก๊อตกินข้าวต้มอยู่หรือเปล่าน่ะ ไอ้ก๊อตเดี๋ยวค่อยกินข้าวต้ม
กินอะไรจังเลยก็ไม่รู้ อ้าว
มัว
มึงโอ้โห
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
จะให้กู พักสักนิดก็ไม่ได้เรียกจังเลย
นี่เลือกตั้งซ่อมเขตไหนครับหลักสี่แล้วครับ
หลักสี่ เลือกข้าพเจ้าด้วยขอบใจนะ พี่น้องบ้านเมืองจะเจริญเลือกเบอร์ ที่ข้าพเจ้า
เบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์กมด
พุทโธ นายก็หาแต่เครื่องแต่งตัว
เออ
แต่ไอ้ฉันโอ้โห กล่าวเลยนี่ยศนาย
เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็ต้องแลเป็นทหารแล้วนี่วะ
เป็นผู้เจ้าบ่าวเออ แล้วนี่ฉันก็กังวลว่าใครจะเป็นคนโห่คนร้องคนลำใครจะเป็นคนแบกต้นกล้วยต้นอ้อยเนี่ยมันสารพัดเลยนะ
เออ แบกกล้วยแบกอ้อยกูคงไม่ไหว
โอ้ อะ
ถ้าร้องลำโหแล้วก็กูรับรอง
ร้องลำโห่ไหว
กูหากินทางนี้มาตลอด
จริงเหรอ
เนี่ยปู่กูนะหากินทางโหมาตลอด
เหรอ
ข้างแม่กูก็ลำหากินทางลำมาตลอด
ทางลำมาตลอดเลย
เออปู่ก็แม่กูเอ้ยพ่อกับแม่กูได้กันในกระบุงลำเลย
โอ้โห
แล้วเนี่ยปู่กูนะสองสามปู่นะปู่คนสุดท้องนะเชื่อไหมโหหากินนะตายคาวงโหเลย
โหโหยหวนขาดใจตายไปเลย
เมาเหล้าขาวเป็นลม
โถ่เอ้ย
จะมาคุยให้เพื่อนฟังทำไม
อ่า
เออ
แล้วโหมีแบบไหนบ้างล่ะ
โอ้โหมีสามประเภท
มีสามประเภท
สามประเภท
ผู้หญิง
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 ผู้ชาย
เออ
กระเทย
อย่างนั้นเหรอ
กระเทย
เออ
ไหนลองโหให้ฟังดิ
แล้ว โหผู้หญิงโหไง
โหผู้หญิง
เอาโหผู้หญิงก่อน อืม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 
ลุกที่ไม่ไหวแล้วไง
เอาดิ ไหวสิ
เอาโหผู้หญิงโหผู้หญิง
เนี่ยโหผู้หญิง
เออ
แล้วโหผู้ชายอ่ะ
โหผู้ชาย
โอ้โหผู้ชายง่ายกว่าผู้หญิงเยอะ
ง่ายกว่าอีกเหรอ
เฮ้
วิว
เนี่ยโหผู้ชายโหไม่มี
เฮ้ย อะไรของนายเนี่ย
โหผู้ชายโหไม่มีหีโห
นายก็พูดจบสิ
จบอะไรสำลักน้ำลายพอดี
ทีหลังสำลักซะก่อนเลยนะ
เอ๊ะจะตามจะสำลักนี่จะบังคับกันได้ตอนไหน เออโหผู้ชายโหไม่มีหีโห
เออ
โหกระเทยเขาเสียงใหญ่เลย
ยังไงอ่ะ
เออ ปากเขาจะยื่น
โอ้
ตุ๊ด
พ่ออยากรู้อ่ะพ่อโหผู้หญิงสูงนี่โหยังไงอ่ะ
โอ้ย
แล้วถ้าผู้หญิงต่ำๆล่ะพ่อ
เฮ้ย
โอ้
แล้วถ้าผู้หญิงกลางล่ะพ่อ
มึงไปหาที่วัดเอาเองเลยไป ยิบหอย
หนูอยากรู้เฉย
ทดลอง
ทดลอง
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
เอ้า
โอ้ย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 
ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไรโหเพื่อน
เองดู
หากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วย วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไรโห อุ้ย ทำไมตาค้างอย่างนั้นวะ อุ้ย โอ้ย โอ้ย ตายแล้วอุ้ย
พ่อ ไวยพจน์รอด้วย ไม่ใช่ไวยพจน์หรอ
เฮีย
รับรางวัลรับรางวัล
เมื่อไรมึงจะไปเนี่ย
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะลูกนะขอบคุณนะครับ
เฮ้ยมึงโง่เลยน้ำถือเนี่ยไปเถอะเดี๋ยวเจ้าสาวรอ
ไปไปเลยไปเลยโอ้โหเชื่อเลยว่าโหตายคาวง
หน้ากางเกงมึงอีกแล้ว
ไอเวนดูดิเกงหลุดลุ่ยซิปก็ไม่รู้
และเมื่อถึงวันแต่งงานเจ้าบ่าวก็เห่อเป็นของธรรมดาเพื่อนเจ้าบ่าวก็เห่อไปด้วย
ใคร
ลำกันม่วนเลย
กูไม่มี
อ้าว
ไปรับรางวัลก่อน
มันต้องมาแลกมะนาว
ครับผม
น้องนะครับ
ขอบพระคุณมากครับผม
สมใจเสียทีระหว่างไพรวันกับวันเพ็ญ สามสหายพากันแห่ขบวนขันหมากไปบ้านของเจ้าสาว ระหว่างทางจะเกิดอะไรขึ้นชมการแสดงกันต่อฮะ ยิ่งดึกยิ่งสนุกนะคืนนี้ไม่จบเรื่องเราไม่เลิก
ฮะ
ไปพ่อ น้องไปไป
ฮะฮะ โอ้ อุ้ย โอ้โห เฮ้ยหยุดทำไมล่ะ
ไอ้สลามสวยก็ไม่กลัว
แล้วกลัวอะไร
กลัวเอวไอ้เบิร์ด
ทำไมล่ะ
เห็นไหมไอ้หาเห็นเออเออเอวเป็นไง
อือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แวบแวบเลยเหรอ
ไอ้พวกนี้ดิบ
อือหือ
แล้วอยู่รวมกันด้วยเดี๋ยวหางพันกันหรอก
เออ อุ้ยคนมีหางนี่นะแล้วมีหางนี่มันอะไรล่ะ
มาใกล้กู
แมวแล้วมั้ง
อุ๊ย อุ๊ย
แมว
เป็นอะไรอ่ะ
ยังไงพันกันแล้วหางพันกันแล้ว
มันติด
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าลูกพี่น้องที่พี่จะได้
เฮ้ย
เออ
นี่เพื่อน เห็นไหมน่ะ ฉันขอมาให้นายแล้ว
อะไรนะ
ขันหมากหลวง
ชัยโย ชัยโยขันหมากหลวงชัยโย ชัยโย ชัยโย
อะไรมึงโวยวาย
ฉันดีใจขันหมากหลวง
เออ
ดีใจอะไร
ฉันดีใจขันหมากหลวงมาแล้ว
ขันหมากหลวงเฮียอะไรขนมถ้วยฟูน่ะ
ใช่ที่ไหนไล่นี่
เออ
ไงอ่ะ
ตายแล้ว มึงมาดูถูกอะไรกันเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
นี่ขันหมากพระราชทาน
พระราชทาน
หากแม้ไม่ได้พระราชทานมาไม่ได้เห็นนะเฮ้ย
โอ้โห ถุงละยี่สิบมันน่ะ กล่องละยี่สิบนี่ของพระราชทานก็เหรอ
พระราชทานแกะกินแล้วด้วย
แล้วใครใครเป็นเจ้าวะเรื่องเนี้ย
เพชรน้ำหนึ่งสิ
เพชรน้ำหนึ่ง
ไอ้หนึ่งเรือหนุ่มได้ฟูแล้วเหรอ
เอาเอานั่นดูนะเอาขันหมากเขามากินหมดเลยนะเอา
อ้าวแล้วมึงกินของเขาไงเนี่ย
เป็นไงพ่อ
รู้ไหมเนี่ย
ขันหมากเอกเป็นไง
เอ้า เดี๋ยวมึงติดคอตายอ่ะ
เป็นยัง ขันหมากเอกเขานั่นนะขันหมากเอกเป็นยังไงบ้าง
มันแบบไอ้บอลเนาะ
ฉันขอมาให้นายแล้วเพื่อน
นี่แกรู้ไหมทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองคำเงินสดนั่นน่ะอยู่ในนั้นทั้งนั้นเลยนะ
รวมกันในขนมถ้วย
โหแล้วแล้วไม่มีฟันด้วยเน้น
นี่
เน้นเอาใช่ไหม
ว่าเออนี่เดี๋ยวนายนายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมาเขาคืนอย่าเพิ่งคืนนะเดี๋ยวเดี๋ยวคืนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าน้ำไม่มามันฉันทำอะไรไม่ช่วยช่วยไม่ทันนะ เดี๋ยวแกแล้วตาแกอย่างนี้มันรู้ว่าตาค้างหรือตาดีเลย กูก็มองไม่ออกนะ
ไอ้มึงอย่าเพิ่งเล่นให้เขากินน้ำก่อน
แล้วหนัก
น้ำก็ก่อนจะมาคุณ
หนัก หนักใจต้องให้พรเทพผายปอดให้อีก
นี่ นี่หลวงพ่อ
เวรกรรมเลยเนี่ย
เออ
ทำไม
ไม่ได้หยุดกินอะไรเลยเรื่องเนี้ย
อืม เรานักแสดงนี่ถึงเวลา
เออมึงก็โอ้กูอายุป่านนี้แล้วปั้นกูจังเลย
โอ้แหมจะป่านนี้ป่านไหนแล้วยิ่งป่านนี้ยิ่งเร่งแสดงเล่นได้เยอะไปเหอะ
ลูกหลานก็เยอะไม่ปั้น
มันยังมีเวลาอีกตั้งเยอะไอ้พวกกันเนี้ย แล้วเราเนี่ยจะได้เล่นสักกี่วัน
เดี๋ยวถีบโน่น
นี่หลวงพ่อวัดสว่างโทรมาแล้ว
บอกว่าวางไหน
ลูกชายห้าสิบหกไม่ได้
วัดวางไหน
ปีหกสิบหกไม่ได้เอาไว้ให้เสด็จเอาไว้ให้หลวงพ่อหกสิบเจ็ดนะ
วัดวางไหน
วัดสว่างอารมณ์เนี่ยนนทบุรีเนี่ยพศหกสิบเจ็ดวันที่วันวันที่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวปีปีนี้เพิ่งเพิ่งปีอะไรเนี่ยปีเนี้ย
วัน
หกห้า
ปีนี้หกห้า
หกห้าแล้วหกหกเราติด
ห้า
หกหกเราติด หลวงพ่อบอกเอาหกเจ็ดเลยไอ้หนูวันที่หกกับวันที่วันวันที่ห้าวันที่หกเนี่ย
อ๋อ
หลวงพ่อวัดสว่าง
เอาสองสองคืนเลยเหรอ
ใช่ เอาเอาวันเดียวเราเอาวันที่ห้าคืนแรกพ่อบอกไอ้หนูเอาล็อกให้หลวงพ่อเลยนะนี่ให้นี่ดับดิ้นเลยจริงๆนะเมื่อเย็นนี้นั่งรถมาโทรพ่อโทรมา
เนี่ย ย้อนโทรไปถามหลวงพ่อสิ
ทำไม
ว่าที่หาลิเกนะดูอายุลิเกกันบ้างไหม
หลวงพ่อบอกมามาทีมเก่าลูกครบทีมนะ ฉันก็รับปากรับคำไปว่าไม่เป็นไรหลวงพ่อครบแน่นอนถึงใครไม่ได้ไปผมก็เอารูปไป
ทีมเก่าทีมเก่า ยังไงเราแข็งใจไว้โควิดจะได้กินเราไม่ได้
มึงก็สะบัดหน้าไปที่ กูจะเนี่ยกูจะไม่มาอยู่แล้วเนี่ยวันเนี้ยเขานัดเขานัดฉีดเข็มสาม
ทำไม อ๋อ
เรื่องจริงเลยเนี่ย
อืม
นักฉีดยาวัคซีน วัคซีนอะไรอ่ะ
เข็มไฟเข็มไฟ
เข็มไฟเหรอโอ้โหดีจังเลย
ใช่
ซีโนแวคสองเข็มไปแล้วซีโนแวคกับแอตตา
อ๋อ แล้วเข็มสามไฟเลย
นี่ เข็มสามอะไรเลย เมียเมียฉีดไปแล้วไฟแล้วสอง
ไฟเลยเหรอ
สองเข็มเดี๋ยวนี้ไปดูสิเจาะเลย
โอ้โห ทำไมอะเจาะเลย
เดินเดินต่อเลย
แข็งแรง
เดี๋ยวบอกเฮียอะไรนอนไฟกันอย่างเงี้ย
นี่ ดีแล้วฉีดสามเข็มก็ดีแล้ว
เออ
เดี๋ยวเข็มสี่มาแล้ว
อะไรว่าจะไปเข็มสี่อีกแล้ว
โมเดอร์นาเหรอพ่อโมเดอร์นาเข็มสี่ใช่ไหม
ใช่
อะไรอ่ะ
อะไร
โฟมาลิน
เออ โฟมาลีนนะฉีดศพ
ไอ้เวนนี่ขันหมากมาแล้วในบอกพ่อหน่อยหรือยังว่าไม่ไม่นั่นนะไม่เจอเจ้าบ่าวแล้วเปลี่ยนตัวแล้วให้ฉันเป็นนะ
ไอ้ข้อนี้ฉันลืมบอกแต่ไม่เป็นไรเพื่อน
อ้าว
เดี๋ยวฉันไม่บอกตรงนี้เลย
บอกเลย
พอบอกเสร็จรวบรัดโทรไปเลย
ก็ไปด้วยกันเลยสิวะ
โอเคแป๊บหนึ่ง พี่ ผมลืมบอกพี่ไปว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ว่า
คนที่ช่วยองค์หญิงมาได้เนี่ยไม่ใช่ผมแต่เป็นไพวันต่างหากและอีกข้อที่สำคัญ การที่ยกขันหมากมาในครั้งนี้ขอขันหมากมาเนี่ยไม่ได้จะแต่งเองขอมาเพื่อให้ไพวันเนี่ยไปแต่งแทนครับพ่อเอ้า
สุริยา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้อปิดเลยปิดกันทุกตัว
ไปลงหน้าเลย
ไอ้เวน
สุริยา ฟังพี่ก่อน
อะไรพี่
เจ้าทำอะไรเนี่ยฮะ
ก็ผม
ไม่ปรึกษาไต่ตองเลย
ผมจะให้เพื่อนแต่งแทนไง
เจ้าไปอยู่วัดสนาน เจ้าไม่ได้อยู่เมืองหลวงและกฎที่สำคัญเจ้าเป็นทหารใหม่เจ้ามาขอขันหมากพระราชทานจากพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็มีกฎไว้แล้วว่าห้ามเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าว หากไม่เปลี่ยนตัวเจ้าบ่าว หากพระองค์ท่านเสด็จมาด้วยโทษถึงประหารชีวิตไม่เพียงเจ้าพี่ก็ต้องตายด้วย ถ้าอย่างนั้น ห้ามเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าวเป็นเด็ดขาด
พี่
อ้าว
เพื่อน ฉันขอโทษจริงๆฉันไม่รู้ว่าขันหมากมันมี
เปลี่ยนตัวไม่ได้
ฉันไม่รู้ว่าเขาต้องมีกฎมีอะไรขนาดนี้
ไม่ได้แต่ แล้ว
น้ำตาไหลซึม ยืนเซ่อ
มันน่าจะบอกก่อน
ดูหรือไอ้เกลอ หลอกกัน เพื่อนเคยยืนยันด้วยคำสัญญา ตอนนี้เราต้องมา มองมน
ทางนี้ก็พี่ ทางนี้ก็เพื่อน เราไม่ลืมเลือนชลาบ เรายังยืนยันในสัญญา ใจยังมีค่าคิดคน
พี่อยากช่วยด้วย แต่ช่วยไม่ได้แต่ก็เห็นใจน้องเจ้า เจ้ายังบิดเบียนเปลี่ยนเจ้าบ่าวน้องเอ๋ยอย่าเศร้า สับสน
กิเลสทางโลกขอตัดใจสละ จะไปพึ่งธรรมะ ท่องมนต์ไอ้เพื่อนหลอกลวง
ไพวันเองฟังฉันก่อนไพวัน
นี่นะ
ไพวันไพวันรอก่อนไพวัน
เซ็งเซ็งเซ็ง
ไอ้ก๊อตรอก่อนก๊อต
มึงไม่ต้องตามกูมาเลย
แกจะไปไหนอ่ะ
มึงไม่ต้องตามไปเลยมึงไปยัดหาหนมด้วยฟูก็พี่มึงให้หมดนู่น
พี่ทำงี้ได้ไงฉันกำลังจะเสียเพื่อนไปนะพี่
เจ้าเสียเพื่อนหรือเจ้าจะเสียพี่เจ้าคิดเอาแล้วกันมันไม่ได้เสียแค่พี่เสียทั้งเจ้าเสียทั้งตระกูลเป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน ยังไงเจ้าต้องต้องแต่งงาน
ได้พี่ให้แต่งผมก็จะแต่งตามใจพี่
ไป
ผิดหวังอีกแล้วไพรวัน ตัดสินใจมาอยู่ในทางโลกแล้วไปพึ่งทางธรรมดีกว่าย้อนลอยถอยหลังกันสามสหายไปวัดเหนือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นย้อนมายังถึงกำนันชิง
นั่นนะขนาดนี้วันแต่งงานพรุ่งนี้ก็จะถึงแล้วเออพระเจ้าก็ยังไม่นิมนต์ทีเดียวเราไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยฮะวันนี้ วันจะค่ำ วันโกน ไม่เรียกไม่ขานไม่หวานไม่ใช้ไม่รู้ร้อนรู้หนาวว่าบ้านกำลังจะจัดงานใหญ่โตเอ้า
อะไรอะพ่อเรียกทำไม
เดินถลาลงมาเชื่อมันมึง
อุ้ยก็กำลัง
หน้าเงาหน้างอไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส
จริงด้วยพ่อ
นี่ ดูพี่เองสองคนเห็นไหมนี่
ใช่
ยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหม
ดูหน้ามันสิหน้างอหน้างอเป็นกระบวยตักข้าวต้มเลยอ่ะใช่ไหมดูหน้าพ่อเขาสิเขาจะได้ลูกเขยคนรวยเออเออ
เออ อืม
ทำไม
หน้าเขาเนี่ยหน้าเขาเนี่ยบานเป็นส้นตีนช้างเลยเฮ้ย
อืม เดี๋ยว
หนูกำลังชมว่าพ่อหน้าบาน
เอาแค่หน้าบานสดใสก็พอลูกที่เรียกออกมาเนี่ยแล้วก็เองอะเรียบร้อยหรือยัง
อะไรเรียบร้อยหมายถึงอะไร
ให้ไปพิมพ์การ์ดอะ
อ๋อหนูหนูพิมพ์มาเรียบร้อย
พิมพ์เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
เออแล้วก็พิมพ์พาดหาไปยังเอามาประโคม
โอ้โหไม่พัดผัวหนูทั้งวง
ตอนกอมหอเลยรถน้ำสัง
หนูหามาแล้วหามาแล้ว
หามาแล้วอ่ะแล้วเองล่ะไปหามาหรือยังเลยลูก
หามาแล้ว
อะไรอะพ่อ
ดนตรีสิลูก
โคโยตี้
อุ้ยหามาแล้วพ่อเพื่อพ่อโดยเฉพาะ
แล้วลูก
โคโยตี้
เออดีลูกดีอีหนูทำดีลูก แล้วก็ ส่วนเองเรียบร้อยหน่อยเป็นกุลสตรีนิดนึงไปนิมนต์พระกันแล้วกันลูก
พ่อ ได้จ้ะพ่อพ่อจะให้ฉันไปนิมนต์พระวัดไหนละจ๊ะ
พระวัดเหนือลูก
ไม่ได้นะพ่อ ไปนิมนต์พระวัดใต้เถอะ พระวัดเหนือ หลวงพี่ไพวันท่านบวชอยู่นะจ๊ะ
บวชเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ตัดแล้วกิเลสตัณหาราคะมุ่งแต่ทางธรรมไม่ยุ่งทางโลก
พ่อ
พ่อให้ไปเองก็ต้องไป
พ่อ
ไปขัดใจเขาได้ที่ไหนล่ะ
ก็ได้ ในเมื่อพ่อให้ฉันไปฉันก็จะไป ฉันรู้นะว่าพ่อกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่เป็นไร ในเมื่อวันนี้พ่อทำให้คนอื่นเขาเสียใจ สักวัน คนที่เสียใจมากที่สุดก็คือตัวพ่อเอง
วันนี้ เดี๋ยวก็รู้ พรุ่งนี้เช้าเก้าโมงระหว่างฉันกับพระไพวัน ก้ามาบวชในอำเภอที่ฉันสั่งเอาไว้ไม่ให้เข้ามาผมไปตามจองร้านจองผาน
วันนี้ไม่สามารถขัดใจผู้เป็นพ่อได้ต้อง